สวัสดีครับ สำหรับ AM นะครับผมผู้นำระดับ AM นะครับผม ทุกๆสัปดาห์นะครับ บริษัทนะครับเขาจะมีกฎ กติกานะครับผม สำหรับผู้นำหรือว่าหน้าที่ของสมาชิกตรงนี้นะครับ ให้เข้ามา ในรายได้ของฉันครับผมเข้ามาดูตรงหน้าที่ของสมาชิกนะครับ ตรงนี้สัปดาห์นี้สำเร็จ 0% นะครับ คืออะไรนะครับ กดเข้าไปดู ก็คือทุกๆสัปดาห์ครับ เราจะต้อง มาทำการอัปโหลดรูปภาพหน้าที่ของสมาชิก ตรงนี้ถ้าเราเข้าประชุมที่ห้องซูมครับ ก็สามารถแคป หน้าจอนะครับ สามารถเอามาลงตรงนี้ได้ นะครับ โดยการ อัปโหลดรูปภาพ นะครับ กดเข้าไป หนึ่งรูป complete แล้วก็ มันจะขึ้นความสำเร็จ 34% นะครับ ก็ทำให้ครบ 3 รูปนะครับ ให้ครบ 100% รูปที่ 2 โอเค อัปโหลด รูปที่ 3 โอเคครับผม ความสำเร็จ 100% สำหรับงานนี้ นะครับ มันจะโหลดสัปดาห์นี้สำเร็จ กดออกมา รีเฟรชอีกรอบหนึ่ง โอเคครับ มาสังเกตตรงหน้าที่สมาชิกสัปดาห์นี้ให้สำเร็จให้ครบ 100% นะครับ เพราะว่า ถ้าไม่ทำตรงนี้นะครับ รายได้ตรงนี้นะครับ เราก็จะไม่ได้นะครับ ตรงรายได้ที่คาดหวังตรงนี้นะครับ จะอยู่ขวามือ นะครับ ก็อยากให้ ผู้นำ AM ทุกคน มาลงหน้าที่สมาชิกตรงนี้ ให้ครบทุกสัปดาห์นะครับผมก็ ให้ใส่เป็นทุกๆวันจันทร์ละกัน นะครับ เพื่อสิทธิแล้วก็ผลประโยชน์ในสิ่งที่เราจะได้นะครับ